สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาเยี่ยมชมเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรที่กองทัพเรือสัตหีบค่ะ เราพานักเรียนนะคะมารู้จักว่าเรือรบหลวงนั้นมีความสำคัญยังไงและมีความเป็นมายังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราจะพาเด็กๆขึ้นไปดูวิวด้านบนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้เราไปดูทางขึ้นค่ะ ค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็สามารถขึ้นได้แค่ one by one that way ไปดูกันเลยค่ะ เย้ถึงแล้วค่ะ ถึงคิวเราแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าข้างบนมีอะไรตามมาเลยค่ะ เส้นทางเยี่ยมชมเรือ อันนี้จะมาจำลองเป็นแบบว่ากะลาสีเรือนะคะ ช่องแคบมะละกอ เอ้ย ไม่ใช่มะละกาค่ะ มามาค่ะ Welcome to เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรค่ะ เราขึ้นมาชั้นที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นดาดฟ้านะคะ คิดว่าน่าจะเป็นชั้นที่สวยที่สุดแล้วก็วิวดีที่สุด
อ่ะขอสามคำสำหรับทริปวันนี้หน่อยค่ะ
ร้อนมาก เจ๊ตังสวยค่ะ เจ๊ว่าสวย เจ๊ว่าก็สวยค่ะ สวยกว่าเจ๊ตัง
เป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศ
เหล่าสาวเทเลทบี้นะคะ อ่ะลองรีวิวสิว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นไงบ้าง
ที่เรือจักรีนะคะทุกคน บริเวณรอบๆนะคะ จะเห็นเลยนะคะ ลมพัดตลอดเลย ร้อน แต่แอบสู้แดดนิดนึง
สำหรับสถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปชมกันนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์เต่าทะเลค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง จุดหมายที่ 2 นั่นก็คือ ศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูท้องทะเลไทยค่ะ ข้างในนะคะก็ถ้าดูจากภาพก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตหรือ เกี่ยวกับน้องเต่าของเรานะคะเราไปดูดีกว่า
นี่คือปลาอะไรตัวเล็กปลาอะไรปลาเก๋าอะไร
เก๋าเสือครับ
ปลาเก๋าทะเลใช่ไหม อันนี้เรียกว่าปลาอะไรคะ
ปลากระเบนทองหรือปลากระเบนหินค่ะ ปลากระเบนหินนะคะ เป็นปลากระเบนชนิดหนึ่งที่มีลำตัวแบนค่อนข้างกลมมีตาโต มีจมูกสองด้าน
ค่ะแล้วก็นี่คืออีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เราพานักเรียนมาทัศนศึกษานั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ของราชนาวิกโยธินนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะพูดถึงประวัติความเป็นมานะคะว่า ราชนาวิกโยธินนั้นนะคะ มีอะไรบ้างแล้วสำคัญอย่างไรนะคะ เราจะให้ดูวิวทิวทัศน์โดยรอบค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เราจะพานักเรียนเล่นน้ำกันค่ะ
ไหนขอสามคำให้กับวันนี้หน่อยเร็ว
เหนื่อย ง่วง แล้วก็เมื่อยครับ
<laughs> ทำไมง่วงทำไมง่วงเมื่อคืนทำอะไร
ไม่ได้นอน
ทำไมไม่นอน
นอนไม่หลับ
หรอตื่นเต้นหรอหรือว่าไง จริงหรอใครนอนใครนอนข้างเจสันเจ๊กหรอ
ไม่กูไอ้ขันครับ
หรอ
นะคะ โอเคไหมใครมีคำถามอะไรไหมคะ นักเรียนเล่นน้ำดูหน้าดูหลังด้วยนะ
เนี่ย ลากไปเลย ลากไปเร็วๆ
ค่ะนี่เป็น station แรกของวันที่ 2 ของการไปทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนน้ำรินวิทยาคมประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะไปถามเด็กๆกันว่าเขาได้ให้อาหารช้างแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ มาค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ให้อาหารน้องช้าง
ไม่ได้ให้ครับ
อุ๊ยไม่เนียนเลย
ผมให้ลิงไง
ฮะ
ผมให้อาหารลิงแทนไง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์สงวนนะคะ ด้านนี้ค่ะแพนกล้องไปเลยค่ะ
สัตว์สงวนว่างั้นน่ะ อ้าวราคาหลายตังค์ด้วยพวกเราอะ
อันนี้แฟชั่นอะไรคะ
แฟชั่นไอแลนด์
แฟชั่นวันนี้
ลุกง่ายๆครับ
ถ้าแว่นตานี้มาอยู่ในหน้าฉันมันจะสวยกว่านี้
ไม่ครับไม่ครับไม่เชื่อก
ลายเป็นสกอยทันที
ค่ะ แล้วสถานที่ต่อไปนะคะ เราก็จะพาเด็กๆไปชมการแสดงช้างที่ Elephant Learning Station ค่ะ ตอนนี้นะคะมันก็เราโชคดีมากเลยที่เราเข้ามาทันในรอบการแสดงในช่วง 11 นาฬิกาค่ะ เราไปดูความตื่นเต้นแล้วก็ความน่ารักของน้องช้างข้างในกันเลยไปค่ะ
เริ่มโพสแล้วอ่ะ